ร่วมงาน KAZZ เป็นไงปีแรกไหมคะปีแรก
ครับ ปีแรกเลยครับใช่รู้สึกแบบเป็นเกียรติมากที่ได้มางาน KAZZ วันนี้เพราะว่าเป็นปีที่ 17 ด้วยก็ยินดีกับ KAZZ มากๆนะก็ขอให้ KAZZ อยู่คู่คนไทยเป็นนานๆแล้วก็
แพ้
จุ๊บๆนะครับ KAZZ
แคสกับเราใครโตกว่ากัน
KAZZ กับผมครับผมโตอ่ะ ผม
สวัสดีค่ะ
โตกว่าปีนึงครับใช่ น้องน้องแคส
น้องแคสน้องแคส
เอาวันนี้ครบรอบ
ถามถึงเลยดีกว่า
อืม
เพลงงานเพลงเรายังไงบ้าง
ครับ
ได้เลยค่ะก็ขอขอบคุณนะคะ
โอเคก็ จะมีเพลงนะครับปล่อยวันที่ 25 นี้นะครับชื่อเพลงว่าลักยิ้มนะครับใช่เป็นเพลงเกี่ยวกับความรักใสๆน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยเหมือน
เชิญมาร่วมงานค่ะเพราะว่าปีที่แล้วก็ได้เชิญเรามาแล้วเรามาร่วมในเรื่องโควิดแต่ว่าปีนี้เราได้ perform เลยแบบว่าเราเป็น relationship
เจอผู้หญิงคนหนึ่งแล้วแบบชอบเฮ้ยเขาสวยแบบเราชอบอะไรเงี้ย
นะคะแล้วก็ทำให้
ปล่อยวันที่ 25 นี้นะครับทางช่อง YSF Entertainment นะครับทาง YouTube นะครับ
ว้าว
สามารถติดตามได้ครับทางช่องทาง IG ของผมเองนะครับแล้วก็
ฟังดูนะคะ
IG ของ Yellow Skirt แล้วก็ IG ของ YSFN นะครับ
MV ล่ะคะเตรียม MV อะไร
ตอนนี้เราได้
เรียบร้อยเรียบร้อยถ่าย MV เรียบร้อยครับ
มีนางเอก MV ไหม
เรียบร้อยมีนางเอก
ใครเอ่ย
ยังไม่บอกยังไม่บอกเลยอะแต่คือจะบอกว่าตั้งใจถ่ายมาก เพราะว่า ถ่ายตั้งแต่1 ทุ่ม
มากจริงๆนะ
ถึง6 โมงครึ่ง
ของเรานั่นเองนะ
6 โมงเช้า6 โมงเช้าครึ่ง6 โมงครึ่งเช้า6 โมงใช่
แค่นี้ฮะอยากให้เวทีของเรา
โมง 6 โมงครึ่งตอนเช้า
yes sir ใช่ครับ
เพราะอะไรต้องการบรรยากาศกลางคืนหรือว่ายังไง
ใช่คือ ใช่เป็นบรรยากาศ <laughs> ใช่ใช่เป็นบรรยากาศกลางคืนอยากได้บรรยากาศกลางคืน เป็น story ของมันอะไรเงี้ยใช่
ตอนนี้เหมือนแบบว่าเรามุ่งมั่นเรื่องงานเพลงมากที่สุด
ใช่คือตอนนี้ผมว่าไปทางเพลงมากกว่า แต่ก็แบบไม่ได้ปิดกั้นเรื่องการแสดงเลยงานแสดงเข้ามาผมก็ดูบทก่อนคุยกับทีมแล้วก็รับไม่รับอีกเรื่องนึงแต่ยังไงก็ไม่ได้ปิดกั้นอยู่แล้ว
จะมีใช่ไหมแฟนๆรอดูเนี่ยจะมีไหมยังไง
เออไม่รู้เหมือนกันนะครับน่าจะมีแหละ ใช่
แสดงว่ารอได้
รอได้รอได้
หวังได้
คือ ยังไงยังไงก็มีคุณจะติดลิขสิทธิ์ไหมฮะ อย่าเก็บลิขสิทธิ์นะครับ
ใกล้ๆใกล้ๆไมค์หน่อย
อย่าเก็บลิขสิทธิ์นะครับอย่าเก็บลิขสิทธิ์นะครับทุกคนโอเคก็ เมื่อกี้ถึงไหนแล้วเลย
ซีรีส์ซีรีส์
อ่า
ที่ละคร
โอเคก็หวังได้แน่นอนคือยังไงมันก็ต้องมีอยู่แล้วแหละ100%ไม่ได้ปิดกั้นอยู่แล้ว
ปีนี้หรือเปล่า
ปีนี้หรือเปล่า ถ้าผลงาน ไม่แน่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 ใช่
เดี๋ยวรอดูละกัน
ครับ
แค่ถามว่าได้ข่าวว่าซื้อของขวัญให้ตัวเองชิ้นใหญ่ ยังไงคะ
ครับผมก็ เป็นการแบบตอบแทนตัวเองในการแบบทำงานหนักอะไรเงี้ยคือมันมีเดือนหนึ่งแบบทำงาน ทุกวันอะไรเงี้ยแบบ2 เดือนอะไรเงี้ยก็ตอบแทนตัวเองครับตอบแทนตัวเองใช่ใช่
ความตั้งใจของเราอะค่ะก็คือ ก็คือต้องเป็นแบบว่ารถคันนี้เลยไหม
ใช่คือจริงๆอ่ะผมดูอีกรุ่นหนึ่งไว้แต่แบบผมปรึกษาครอบครัวอะไรเงี้ยครอบครัวบอกว่าเฮ้ยรุ่นนี้แบบเหมือนเสียง่ายดูแลยากอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบเฮ้ยงั้นแบบดูรุ่นอื่นดีกว่าอะไรเงี้ยก็มาเจอรุ่นนี้ก็แบบเฮ้ยเฟี้ยวดีอะไรเงี้ยก็เอาเลยครับ
ถูกใจเลย
ถูกใจเลยใช่เหมือนเป็นลูกคนแรกครับ
อ่าตั้งชื่อให้ไหมตั้งชื่อให้ไหม
ตั้ง
ว่า
เฮ้ยคุณรู้ได้ไงเนี่ย
ยังไงยังไง
โอเค ชื่อว่าจัสตินครับ
อ่า
ใช่
เป็นซีโร่เหรอ มันอะไรเนี่ยมาจากอะไร
เออจัสตินเออจัสตินใช่
ยังไงคะที่มาที่ไป
โอเคก็เหมือนจริงๆตอนแรกผมอยู่หอแต่ตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามาทำสตูดิโอกับ Yellow Skirt จริงตอนนั้นผมอยู่หอใช่ไหม แล้วก็มีจิ้งจกตัวหนึ่งอ่ะอยู่กับผมอยู่ในห้องผมเนี่ยแหละผมเลยตั้งชื่อว่า <laughs>
ได้
ผม
ไม่เข้าใจอ่ะ
ผมเลยตั้งชื่อว่าจัสตินแล้วทีเนี้ยอยู่ๆมันก็หายไปมันแบบมันตายไปหรือแบบไปไหนไม่รู้
อ้าวเหรอ
ก็เลยแบบ ผมก็เลยเรียกจิ้งจกตัวจัสตินจนมีรถก็เลยตั้งชื่อว่าจัสตินแบบคิดถึงครับคิดถึง
แต่ได้คิดถึงจิ้งจกเหรอ
ใช่คิดถึงจิ้งจก
แล้วยังไงบ้างคะช่วงนี้คือขับรถบ่อยไหม
ช่วงนี้ก็โอ้ยบ่อยนะบ่อยบ่อยบ่อยเพิ่งแบบไปพัทยามาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเวลาไปอัดเพลงก็ไปอัดแถวบางนาอะไรก็ขับไปขับกลับอะไรเงี้ยใช่
เรียกว่าคล่องมือแล้วคล่องมือแล้ว
ใช่ก็ถ้าใครอยากรู้ว่าเข้ามาก็มานั่งได้นะ
ชวนแล้วนะชวนแล้วนะ
โอเค
ฝากให้แฟนๆติดตามเราเลยค่ะรวมถึงเพลงด้วย
โอเคครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ IG นะครับAtiwat_tar นะครับ YouTube ชาติวัฒน์นะครับ Twitter ชา Twitter ใต้ ATWS นะครับแล้วก็ TikTok ชาติวัฒน์นะครับแล้วก็ฝากติดตามเพลงใหม่นะครับปล่อยวันที่ 25 นี้นะครับชื่อเพลงว่าลักยิ้มนะครับจะปล่อยทางช่องทาง YSF Entertainment ทาง YouTube นะครับฝากด้วยครับ